นายอาคมภูศรีผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าเรือนจำจังหวัดพังงามีผู้ต้องขังเกี่ยวกับคดีกัญชารวม สี่สิบสอง ราย ซึ่งศาลจังหวัดพังงาได้มีหมายให้ปล่อยตัว สอง ราย โดยรายที่หนึ่งได้รับการอภัยโทษปล่อยตัวไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนอีกหนึ่งรายอยู่ในเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานี ทางเรือนจำจังหวัดพังงาได้ส่งหมายไปยังเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีดำเนินการ ส่วนอีก สี่สิบ รายต้องรอหมายจากศาลจังหวัดพังงาดำเนินการต่อไป ซึ่งส่วนใหญ่ผู้ต้องขังที่เกี่ยวข้องกับพรบกัญชานั้นจะต้องโทษด้วยคดียาเสพติดชนิดอื่นหรือพรบอื่นร่วมด้วยจึงจะได้การลดโทษในส่วนของพรบปลดล็อกกัญชาเท่านั้นขณะที่นางสาวการศินีสุขสมผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพังงาเปิดเผยว่าผู้ถูกคุมประพฤติในคดีกัญชาที่อยู่ในการดูแลของสำนักงานควบคุมประพฤติจังหวัดพังงาจากศาลจังหวัดพังงาสิบรายศาลจังหวัดตะกั่วป่าเจ็ดรายหลังจากที่ศาลมีหมายให้พ้นจากการเป็นผู้กระทำผิดทางสำนักงานคุมประพฤติจะแจ้งกับผู้ถูกคุมประพฤติทั้งหมดไม่ต้องมารายงานตัวและทำงานบริการสังคมให้พ้นจากผู้กระทำความผิดไปเลยสำหรับพื้นที่จังหวัดพังงานั้นผู้ถูกคุมประพฤติในคดีกัญชาส่วนใหญ่จะเป็นผู้ปลูกกัญชาไว้ตามบ้านคนละไม่กี่ต้นเท่านั้น การะเกตพรมทองรายงาน หลังจากผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากนายสุริยาพัมพจน์อาจารย์สอนดนตรีกับเด็กชายชนการหรือน้องมัทธิวอายุ สิบสอง ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสามทับหนึ่ง หมู่ที่ เก้า ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีซึ่งอาศัยอยู่กับตายายเพียงลำพังเนื่องจากพ่อกับแม่ของน้องแยกทางกันจึงได้นำน้องมัทธิวมาฝากไว้กับคุณตาคุณยายตั้งแต่เล็กโดยคุณตาน้องมัทธิวนั้นเป็นครูสอนฝึกมวยมาก่อนและได้ฝึกสอนมวยกับน้องมัทธิวพร้อมกับเด็กที่ฝึกชกมวยที่บ้านของคุณตาซึ่งคุณตาได้พาน้องแมทธิวออกงานไปขึ้นชกตามงานวัดต่างๆเพื่อหารายได้จากการชกมวยและนำมาเลี้ยงคุณตากับคุณยายหลังจากที่น้องแมทธิวขึ้นชกมวยได้แล้วก็ออกไปรับจ้างชกมวยนำเงินที่ได้มาให้ตากับยายขณะเดียวกันต้องเรียนหนังสือไปด้วยแต่หลังกลับมาจากโรงเรียนน้องต้องมาช่วยที่บ้านตัดหญ้าให้แพะกินพร้อมกับช่วยให้อาหารไก่เป็นการช่วยแบ่งเบาภาระกับคุณตาและคุณยายโดยในช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นทำให้งานชกมวยของน้องลดลงจึงขาดรายได้ที่มาจากการชกมวยมาเลี้ยงครอบครัวจึงอยากวอนผู้ใจดีร่วมสนับสนุนน้องแมทธิวโดยสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เบอร์ของอาจารย์สอนดนตรีน้องแมทธิวและหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หก แปด หก หก สี่ เจ็ด สี่ คุณตา สำเนาทองศรีรายงาน นายลิขสิทธิ์ผลจันงามรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำพูนเขตสองเป็นประธานจัดกิจกรรม เจ็ด มิถุนายน วันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงริเริ่มให้จัดการเรียนรู้การสหกรณ์ในโรงเรียน อีกทั้งเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้สหกรณ์ในโรงเรียน ทั้งนี้ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงส่งเสริมให้ประชาชนใช้วิธีการสหกรณ์ในการดำเนินชีวิตร่วมกันในพื้นที่โครงการตามพระราชประสงค์หุบกระพงและได้มีการจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรแห่งแรกของประเทศไทยชื่อว่าสหกรณ์การเกษตรหุบกระพงจำกัด และได้แพร่ขยายไปยังจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ กรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการแนะนำส่งเสริมเผยแพร่ระบบงานสหกรณ์สู่ประชาชนเพื่อใช้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงยั่งยืนซึ่งได้มีการระบุเป็นยุทธศาสตร์ในแผนการพัฒนาสหกรณ์และกำหนดให้มีการเผยแพร่สหกรณ์สู่นักเรียนทั้งนี้โรงเรียนบ้านบวงคำประชาอุทิศจึงได้จัดกิจกรรมวันสหกรณ์นักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดลำพูน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านปวงคำ โรงเรียนบ้านแม่เทย โรงเรียนบ้านโฮ่งลี้ และโรงเรียนบ้านนากลางจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมในกิจกรรม โดยการจัดกิจกรรมเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการดำเนินงานตามวาระแห่งชาติด้านการสหกรณ์กำหนดให้มีกิจกรรมฐานให้ความรู้ ซึ่งจะทำให้นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์มากขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะมีความสุขและมีความรู้จักกิจกรรมต่างๆ ฟงวินศักดิ์อัศวิน รายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้ตามที่จังหวัดจันทบุรีเสนอขอรับเป็นเจ้าภาพและคณะกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยมีมติเห็นชอบให้จังหวัดจันทบุรีเป็นเจ้าภาพโดยกำหนดจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม สิบ วัน ภายใต้ชื่อจันทบุรีเกม มีชนิดกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น สี่สิบห้า ชนิดกีฬา ส่วนการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า กำหนดจัดการแข่งขันในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในชื่อเหลืองจันทร์เกม มีชนิดกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขัน สิบแปด ชนิดกีฬา ทั้งนี้เพื่อประการเตรียมความพร้อมให้กับทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการจัดการแข่งขันให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นที่ประทับใจแก่แขกผู้มาเยือนจังหวัดจันทบุรี จรัญ บรรยงเสนา รายงาน ดร.อุปกรณ์ดีเสมอ ประธานเครือข่ายปปช.ภาคประชาสังคมภาคอีสาน จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมโครงการอบรมผู้นำและแกนนำชุมชนต้นแบบในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตจังหวัดร้อยเอ็ดอย่างยั่งยืนที่บริเวณโรงเรียนโพนทองวิทยายน อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด ภายในกิจกรรมมีดร.อุปกรณ์ดีเสมอและคณะวิทยากรให้อาวุธทางความคิดโดยมีประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อสร้างความเป็นธรรมในสังคมมีส่วนร่วมในส่วนราชการหรือองค์กรต่างๆในเรื่องของการป้องกันปราบปรามการทุจริตที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมความมั่นคงและความปลอดภัยโดยดำเนินการให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมเฝ้าระวังและสืบสวนหาข้อเท็จจริง สุเทพลอยแก้วรายงาน